รักไม่ลงตัว เมื่อความรู้สึกไม่เท่ากัน ความรักวัยรุ่นมักมาพร้อมกับความไม่แน่นอน และความซับซ้อน โดยเฉพาะเมื่อเราพบว่าความรู้สึกไม่ได้สมดุลกัน เหมือนการเต้นรำคนเดียว ในขณะที่อีกฝ่ายยังไม่พร้อมเข้าร่วมทำไมความรู้สึกถึงไม่เท่ากัน ความรักไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ที่1บวก1เท่ากับ2แต่ละคนมีประสบการณ์ชีวิต ความพร้อมทางอารมณ์ และจังหวะเวลาที่แตกต่างกัน บางคนอาจตกหลุมรักเร็ว ขณะที่บางคนต้องการเวลา ในการสร้างความไว้วางใจ เมื่อเราอยู่ในฝั่งที่รักมากกว่า ความรู้สึกผิดหวัง โกรธ และเศร้าเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับ ว่าเราไม่สามารถบังคับใคร ให้รักเราได้ การเคารพเขตแดนทางอารมณ์ ของอีกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเราอยู่ในฝั่งที่รักน้อยกว่า อย่าหลอกตัวเอง หรือหลอกเขา ความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง และการสื่อสารอย่างเปิดเผย จะช่วยลดความเจ็บปวดของทั้งสองฝ่าย การเรียนรู้จากความไม่ลงตัว ความรักที่ไม่สมดุล สอนให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เรียนรู้การยอมรับ และพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจ มันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต